ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว คำที่เรามักจะได้ยินที่กล่าวถึงพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร ที่นี่ชุมชนวัดจันทร์ นอกจากความอุดมสมบูรณ์แล้ว พื้นที่แห่งนี้ยังเต็มไปด้วยภูมิปัญญาที่ซุกซ่อนไว้ในชุมชนอยู่มากมาย บ้านเจ้าจัน จันเจ้า แรงบันดาลใจจากลูกจันทร์ที่คอยส่งกลิ่นอ่อนละมุน ดั่งคุณค่าของชุมชนที่ค่อยๆเผยโฉมให้ทุกคนได้เห็น การดึงเอาศักยภาพของแต่ละคนขึ้นมา เพื่อสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจ เพราะทุกคนมีคุณค่าที่ถูกซ่อนเอาไว้รอการเผยโฉมให้ได้เห็น เริ่มจากสองมือที่ปั้นดิน บรรจงประดิษฐ์ สร้างสรรค์จนกลายเป็นผลงานที่มีคุณค่าจากวัสดุในท้องถิ่น สีสันที่บรรจงแต่งแต้มลงบนผืนผ้า สร้างความงดงามในรูปแบบเฉพาะตัว ร้อยเรียงเส้นด้ายจนเกิดเป็นรูปร่างของความสร้างสรรค์ รสชาติของการสร้างสรรค์ของชุมชนไม่ซับซ้อนแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจ กลิ่นหอมละมุนของลูกจันทร์ตัวแทนของชุมชน เหลืองนวลเหมือนดวงจันทร์ เปรียบเหมือนคุณค่าจากการรังสรรค์ของชุมชนแห่งนี้ ที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัส ณ บ้านเจ้าจัน จันเจ้า ใจจะเดิน คุณค่าจากใจ ณ บ้านเจ้าจัน จันเจ้า